ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะ โดยเราจะใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละ 100 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ และเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ 1 นิ้วค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐาน 4 ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะแยกริบบิ้นออกจากกันค่ะ เราจะหยิบเส้นที่ 1 ขึ้นมานะคะ ตามด้วยเส้นที่ 2 ค่ะ มาประกบกับเส้นที่ 1 ค่ะ และก็ตามด้วยเส้นที่ 3 นะคะ มาประกบกับเส้นที่ 2 ค่ะ ค่ะ เมื่อเส้นที่ 3 นะคะ มาประกบกับเส้นที่ 2 แล้วค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่ 4 นะคะ ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็คล้องเส้นที่ 3 ค่ะ จากนั้นเราค่อยๆ ดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐาน 4 โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน 4 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำฐาน 8 ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ค่ะ และเส้นที่ 4 ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วเราค่อยๆ ดึงริบบิ้นลงมาด้านล่าง เราก็จะได้ฐาน 8 ค่ะ เมื่อเราได้ฐาน 8 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมานะคะ จากนั้นเส้นที่ 2 ค่ะ ไล่ไปทางขวามือมาประกบกับเส้นที่ 1 และเส้นที่ 3 ค่ะ มาประกบกับเส้นที่ 2 และเส้นที่ 4 ค่ะ มาประกบกับเส้นที่ 3 จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่ 2 ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่ 3 ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง และก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่ 4 ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง และก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ 4 เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะ วางลงไปด้านล่าง เส้นที่ 2 ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรก แล้วดึงริบบิ้นลงไปด้านล่าง และเส้นที่ 3 ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกโผล่ในห่วงที่ 2 แล้วดึงริบบิ้นลงไปด้านล่าง และเส้นที่ 4 ค่ะ จะสอดเข้าไปในห่วงแรก และโผล่ในห่วงที่ 3 แล้วเราค่อยๆ ดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ จากนั้นเราก็ดึงริบบิ้นเข้าหากันแต่ละด้าน ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ และเราก็จะทำการวางทับนะคะ ค่ะเทคนิคในการวางทับนะคะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ วางทับไปทางด้านหน้านะคะ เราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ 4 เส้นค่ะ นะคะ โอเคค่ะไล่วางทับประมาณนี้นะคะเส้นที่2ไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ โอเคค่ะไล่วางทับไปเรื่อยๆนะคะและสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ4เส้นค่ะ ค่ะเมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ4เส้นนะคะเราจะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ เส้นที่2ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่2นะคะ และเส้นที่3ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่3ค่ะ และเส้นที่4ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่4นะคะ โอเคค่ะจากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะ โอเคค่ะเทคนิคในการสอดเก็บนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะเส้นใดก่อนก็ได้นะคะสอดนะคะใต้เส้นด้านหน้าของเรานะคะที่เราหยิบค่ะแล้วก็โผล่เว้นระยะห่างทางด้านขวามือนะคะประมาณ3เส้นค่ะโอเคค่ะเส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางขวามือนะคะทำซ้ำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมานะคะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบนะคะรอบแรกค่ะ เทคนิคตามตัวอย่างนะคะที่เป็นกลีบรอบแรกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะพับเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นนั้นนะคะแล้วก็ม้วนโค้งริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้า นะคะ1เส้นค่ะแล้วก็เว้นระยะห่างโผล่ประมาณ4เส้นนะคะเราก็จะได้ลักษณะกลีบประมาณนี้ค่ะจากนั้นเส้นที่2นะคะเราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะ เราก็จะพับริบบิ้นเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นนั้นม้วนโค้งเข้าไปด้านในอีกรอบค่ะประมาณนี้แล้วก็ใช้ปลายสอดใต้เส้นด้านหน้าอีก1เส้นนะคะแล้วก็โผล่เป็นระยะห่างประมาณ4เส้นค่ะ โอเคค่ะเราก็จะไล่ทำลักษณะ ตามตัวอย่างนะคะประมาณนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบรอบแรกจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จัดริบบิ้นให้เกิดความแน่นนะคะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะเทคนิคในการสอดเก็บนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้านะคะแล้วก็เว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะ โอเคเส้นถัดไปนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะและเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบที่2ค่ะ เทคนิคตามตัวอย่างนะคะกลีบรอบที่2ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะจากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะพับเข้าไปด้านในนะคะม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านในอีกรอบค่ะ จากนั้นเราก็สอดนะคะ ช่องด้านหน้า ประมาณนี้ค่ะแล้วดึงริบบิ้นลงไปด้านล่างนะคะเส้นที่2ค่ะเราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือนะคะพับริบบิ้นเข้าไปด้านในม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านในแล้วก็สอดช่องด้านหน้านะคะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบรอบที่2จนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบรอบข้างค่ะ ค่ะตัวอย่างในการทำกลีบรอบข้างนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะผลักขึ้นไปด้านบนค่ะ ประมาณนี้ม้วนปลายโค้งออกมาด้านนอก ข้ามไป1กีบนะคะ แล้วก็สอดใต้เส้นนั้นค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงไปด้านล่างนะคะ เส้นที่2ค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วก็ผลักริบบิ้นขึ้นไปด้านบน ม้วนปลายโค้งออกมาด้านนอก ข้ามไป1กีบ แล้วเราก็สอดใต้เส้นถัดไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนนะคะทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกีบครบเส้นที่8แล้วนะคะ เส้นที่8เราก็จะสอดนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ของกีบแรกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงแต่ละกีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ แล้วก็เลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ ม้วนปลายโค้งไปด้านหน้า แล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้าค่ะ แล้วเราดึงริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ โอเคค่ะ เส้นถัดไปเราก็จะไล่ทำไปทางด้านซ้ายมือนะคะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะไล่ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ และเราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ จากนั้นนะคะฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ